ภาพที่เห็นอยู่นี้คือสวนทุเรียนกล้าตะวันฟาร์มเขาแก้วของคุณอ้อยใจ คุณอ้อยใจใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เป็นหลัก จึงนำเสนอในช่องของดร.กรสุขเกษม คุณอ้อยใจเก็บผลผลิตไปเรียบร้อยแล้ว ต้นทุเรียนที่ท่านเห็นอยู่นี้ประมาณ เจ็ดแปด ปี ใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง มาตั้งแต่อายุ หนึ่ง ปี คุณอ้อยใจมีความมั่นใจและให้ความสำคัญกับโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง และให้ความสำคัญกับธาตุอาหาร ให้ความสำคัญกับสารปรับสภาพ และให้ความสำคัญต่อการวิธีใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ในการหยอด สามซีซี ถึง ห้าซีซี ต่อต้น ทุก สิบห้า วัน และในการฉีด สิบ ถึง สิบห้า ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ร่วมกับสารกำจัดโรค กำจัดแมลงนะครับ ทุก สิบห้า วัน หรือ สิบ วันนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง C/N ratio ของดอกทุเรียน C คือคาร์บอนได้มาจากการสังเคราะห์แสงของพืช และถูกเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาล ไปสะสมในส่วนต่างๆของต้นนะครับ เพื่อกระตุ้นดอกครับ ไนโตรเจนได้มาจากปุ๋ยไนโตรเจน หรืออาอาจจะมาจากอากาศนะครับ ที่มีการตึงเข้ามา มีหน้าที่ช่วยสร้างใบลำต้นให้แข็งแรง เรโชคือสัดส่วนระหว่างคาร์บอนกับไนโตรเจนของต้นทุเรียน C/N ratio ที่เหมาะสมสำหรับการออกดอกของทุเรียนคืออัตราคาร์บอนต่อไนโตรเจนประมาณ สิบแปดต่อหนึ่ง นั่นเอง ถ้ามีไนโตรเจนเยอะก็ออกดอกยากนะครับ C/N ratio กับการออกดอกทุเรียนนะครับ คาร์บอนต้องมากกว่าไนโตรเจน เพื่อส่งเสริมให้พืชสร้างดอกและผล คาร์บอนต้องมีน้อยกว่าไนโตรเจน เพื่อส่งเสริมให้พืชสร้างใบนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการคิดที่จะใช้ปุ๋ยสูตรต่างๆ ในระยะการสร้างใบนี่เราต้องใช้ไนโตรเจนเยอะกว่านะครับ วิธีปรับ C ratio เพื่อกระตุ้นให้ออกดอก ลดไนโตรเจนการให้ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนต่ำ หรือลดปริมาณปุ๋ยไนโตรเจน จะช่วยให้ C/N ratio สูงขึ้นนะครับ เพิ่มฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม ธาตุอาหาร ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมช่วยสร้าง เสริมให้ออกดอกและติดผล สาม งดการให้น้ำกักกักน้ำนั่นเองนะครับกักน้ำ การงดให้น้ำและลดปริมาณน้ำที่ให้จะช่วยลดปริมาณไนโตรเจนในดิน และช่วยให้ต้นทุเรียนสะสมอาหารได้ดี นะครับ ข้อที่สี่สังเกตใบเมื่อต้นทุเรียนมีการสะสมอาหารเพียงพอสังเกตได้จากใบจะมีสีเขียวแก่ สีเขียวเข้มนะครับ ใบมีความ ใบตันนั่นเอง ไม่แตกยอดอ่อนแสดงว่าสัดส่วนของ C/N ratio เหมาะสมในการออกดอกของทุเรียน นะครับ นี่แหละครับเป็น หลักวิชาการที่เล่าให้ฟังคุณอ้อยใจก็ใช้วิธีการนี้ คุณอ้อยใจใช้สารปรับสภาพ ประมาณ สองถึงสาม เดือนครั้งและมีการใช้โปรตีนอะมิโนอย่างต่อเนื่อง ใบสวยไหมครับท่านผู้ชม ถ้าสนใจช่วงนี้ ช่วงพิเศษก่อนวันที่หก ตุลานี้ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งลังแถมหนึ่งลังนะครับ สิบสองขวดได้ฟรีๆไปเลยสิบสองขวด เจ็ดพันสองร้อย ติดต่อเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ หรือ ไอ ดี ไลน์ อาร์ ดี สอง ห้า ห้า หนึ่ง อาร์ ดี สอง ห้า หนึ่ง อาร์ เล็ก ดี เล็ก นะครับ หนึ่งลังแถมหนึ่งลังดร.กร สนับสนุนให้เกษตรกร ที่ใช้ประจำได้ของ ถูก ไว้ใช้ในสวน รีบหน่อยนะครับ